สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์เพื่อนๆทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแบ่งปันนะคะ การเตรียมตัวก่อนไปส่องกล้องนะคะ ที่โรงพยาบาลนะคะทุกคนจ้ะ เราก็จะมาเล่าว่าทางโรงพยาบาลนะคะ เอกชนแห่งหนึ่งที่ชลบุรีนะคะ โทรมาแจ้งว่าให้เราเตรียมตัวนะคะ ในการทานอาหารนะคะ ก่อนไปส่องกล้องนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ช่วงบ่ายนะคะ ทางโรงพยาบาลก็ได้โทรมาว่าให้เราเตรียมตัวก่อนไปส่องกล้องโดยนะคะ การทานข้าวนะคะ ทุกคนจ๋า ห้ามทานผักนะคะ ห้ามทานเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ก่อนมื้อเช้านะคะ มื้อเช้าให้ทานก่อน 7 โมงเช้า แต่ขอเป็นโจ๊กอย่างเดียว ไม่ใส่ผักใส่หมูใส่อะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือขอเป็นโจ๊กอย่างเดียว และก็ให้ดื่มเป็นน้ำเปล่านะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ห้ามดื่มเป็นน้ำสีดำนะคะ หรือว่าอื่นๆนะคะ ชากาแฟประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทานน้ำหรือจิบน้ำได้ไม่เกิน 8 โมงนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ห้ามทานอะไรเลยนะคะ จนกว่าจะถึงเวลาส่องกล้องคือบ่าย 3 โมงนะคะ ทุกคนจ๋า นี่คือประสบการณ์ครั้งแรกนะคะ ในการที่เราจะไปส่องกล้องในระบบทางเดินอาหารนะคะ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นดีนะคะ แล้วก็การเตรียมตัวค่อนข้างเข้มงวดมากๆ เพราะว่าเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะ ก็แบบเหมือนย้ำให้เราว่าต้องห้ามเลยจริงๆนะ สาเหตุเกิดจากแบบนั้นแบบนี้นะคะ เขาก็อธิบายมาโดยละเอียดนะคะ เราก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังพอสังเขปนะคะ ทุกคนจ๋า เช้านี้ของเราก็คือเราจะทานได้แค่โจ๊ก โจ๊กก็คือเป็นข้าวโจ๊กอย่างเดียวนะคะ ทุกคนจ๋า ไม่ใส่อะไรเลย ไม่ใส่เนื้อสัตว์ ไม่อะไรเลยนะคะ ทุกคนจ๋า ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ถามว่ารู้สึกตื่นเต้นไหม ก็ค่อนข้างตื่นเต้น เพราะว่าเราไม่เคยส่องกล้องผ่านระบบทางเดินอาหารนะคะ ทุกคนจ๋า แต่ใจอะอยากให้ส่องเร็วๆนะคะ เราอยากรู้ว่าระบบภายในของเราเป็นยังไงเนาะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์นะคะ เดี๋ยวเราได้ไปส่องกล้องแล้วนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเก็บเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ทุกคนจ๋า การเตรียมตัวว่าตื่นเต้นแล้วนะคะ ถึงเวลาใกล้จะส่องกล้องตื่นเต้นยิ่งกว่าค่ะ ขอกำลังใจเพื่อนๆทุกท่านที่มาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครเคยส่องกล้องผ่านระบบทางเดินอาหาร ช่วยแชร์ มาแบ่งปันให้ ช่องนี้ฟังด้วยนะคะ ป้องกันความตื่นเต้นเล็กๆในใจค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ